แม่กับน้องกับพี่เฟยนั่นเนาะ น้องกับพี่เฟยเนาะ
หนูเว้าอีสานบ่ ฮะ
แม่หนูกินข้าวโพดก่อนนะ นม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 
หนูเว้าอีสานก่อน
ฉัน
เอาไม่ใช่ จะมาอีสานได้ไง อีสานพูดพูดเหมือนเมื่อกี้เนี่ย
อีชัด
อีสาน
อีสาน
เออ
อีชัด
อีสานไม่ใช่อีสาม หนูต้องพูดได้สิ
อี
หนูเป็นลูกคนอีสาน หนูเว้าดู หนูเว้าดู หนูเฮ็ดหยัง หนูเล่นอิหยังนี่
หนูเล่นของเล่น
เล่นของเล่นบ่ ผู้ใดซื้อให้
เขาสร้างเอง
เขาสั่งเอง บ่แม่นอานัทบ่ซื้อให้
เป็นอากระแดะ
<laughs>
บีจี
อาซื้อให้บ่
แต่ไม่ซื้อของเล่นให้แม่บ้าง
มิ <laughs>
ไม่ซื้อของเล่นให้แม่บ้าง
อ้าว เว้าอีสานแหม
ไม่ซื้อของเล่นให้แม่บ้างเลย
อ้าว เว้าอีสานดู บ่ซื้อของเล่นให้แม่
เออ
เว้าก่อน บ่ซื้อของเล่นให้แม่
กู ไม่ซื้อของเล่นให้แม่
หนูลืมแล้วเหรอภาษาอีสาน หือ หนูก็มาอยู่หนึ่ง แต่กี้หนูคือเว้าอยู่ เว้าเร็วเร็ว เว้าเร็วเร็ว
ถ้าจะแต่ว่าซับจะตับ
แซ่บบ่แซ่บบ่ ซิมเบิ่งดู
แซ่บ
แซ่บบ่ โอ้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 คือกินคำใหญ่แท้ กินอิหยังนั่น
ลูกชิ้น
<laughs>